คือเราอ่ะกำลังจะไปแคมปิ้งกันใช่ปะ
จับสลากไงมึง
เอามีฉลากเหรอ สุพรรณบุรี นี่คือปาต้องเอาอุ้ยไม่ทันอุ้ยไม่ทัน feel แบบบาร์บีคิวยามเย็นแก
เนื้อหมักของเราเราเตรียมมาจากบ้าน
นี่ หนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งนะ
โอ้โหแป๊บนึงรักกูมาก ให้ดู sunset ครับ
สวยเนาะ
โอ้อย่างดี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ UMEGO Travel ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันเหมือนเดิมค่ะ มีไมค์มีมิ้นท์พี่ฟิล์ม แล้วก็มิ้ง ที่เห็นกันอยู่เนี่ยคือเราก็จะไปแคมปิ้งกันนะคะ นานๆ จะไปอะไรแบบนี้ที prop ก็ต้องเยอะกว่าปกตินิดนึง ก็จะมีแบบว่ากล้องครบเนาะ ครบ มีกล้อง มีโดรน มีหม้อถังกะละมังจานชามเรียบร้อย มีแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะอันนี้ก็ข้าวของปกติของเรา
นี่
ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคน นี่คือลำโพง Bose ค่ะ แบบว่าพกพาง่าย แล้วก็สวยมาก คือไม่ใช่อะไรมิ้งเพิ่งถอยมาใหม่ <laughs> เอาแบบว่า เอามาสร้างบรรยากาศนิดนึง
ไม่เงียบเหงาแน่นอน
เผื่อเหงาๆอะไรอย่างเงี้ย
เรามีรถ2 คันวันนี้ เราต้องแบ่งกันไป
ได้ไงอ่ะ
จับสลากไงมึง
มึงมีฉลากเหรอ
ใช่ ในนี้จะเขียนว่ารถคุณปู่ ใครจับได้คำว่ารถคุณปู่ นั่งไปกับพี่ฟิล์มจ้า
สบายแล้วมั้ง
ไม่รู้
ซึ่งขอจับคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ซึ่ง คือ กู
ไม่จับก่อนแน่นอน
ขอโฆษณาสรรพคุณรถก่อนเลยนะ ความคลาสสิกเนี่ยก็คือรถไม่ติดฟิล์ม จะแบบว่าแดดมันจะส่องๆหน่อยเวลานั่งอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าวินเท
มึงอย่ามาขำ
จ
ไม่รู้ ขอให้มึงได้
ไม่
ค่ะ
มึงต้องได้ มึงต้องได้แน่นอน
อ่ะมา
คนสุดท้ายจับก่อนเลย
ใครงู
กูรอบสุดท้าย มึงคนแรก
แล้ว
ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ประจำกูซวยประจำ อันนี้แหละ มันใหญ่ดี
โอเคเปิดเลยมึง
โอเคเปิดเลยเปิด
แล้วมึงไม่เปิดเหรอ
ไม่
ไม่เอา
มึงต้องเปิดพร้อมกันดิ
เปิด ไม่
ให้เปิดก่อนไม่
เปิดเลย
เหมือนมันรู้ฉลากอะ
ไม่รู้
ได้ปะ
คนดวงซวยอ่ะมึงไป
ไป
คือเราอ่ะกำลังจะไปแคมปิ้งกันใช่ปะแล้วเราอ่ะจะไปกันสองคันนะ แล้วก็คือว่าจะเอารถคุณปู่ไปคันหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าอีมิงอ่ะมันไม่อยากนั่งรถคุณปู่เราก็เลยแบบเออไม่เป็นไรมึงแฟร์ๆเดี๋ยวเราจับฉลากกัน
จะสลักกัน
ซึ่งไมค์กับมิ้นอ่ะก็เลยแบบ
วางแผน
ปลอมฉลากจ้า
จับ เขียนเลยคุณปู่สองใบ
คนดวงซวยอ่ะมึงไป
ไป
เราไปกันดีกว่า
ที่เหลือเก็บด้วยนะ
ที่รัก
ฝากด้วยนะมึง
รถที่รักก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นปะไม่ขอดูฉลากหน่อย มิงว่ามันต้องมีอะไรอ่ะมันดูแบบ นี่ไง รถคุณปู่ ฉลากสุดท้าย รถคุณปู่ฟิล์ม เราโดนต้ม มันมีรถคุณปู่3 อัน พวกนี้นี่นะมันช่วยจริงๆเลยมิงว่าแล้วทำไมมันบอกว่ามึงเปิดคนแรกมึงเปิดคนแรกมึงเห็นปะ ฟิล์มรู้ปะเนี่ย ไม่รู้เหรอ อันนี้นี่โดนทุกคนหลอกลวงเหรอ อะไรวะนี่ละ <laughs> ยังเลว
คือแบบว่าเห็นอะ
เห็นนะ
บอกก็คือแยกกันนะแต่ไม่เข้าใจอะ
ซบกันทำไมอ่ะ
อะไรคือแบบไม่สบายไม่สบายเลยหลับปุ๋ยตลอดทาง
ดูหน้ามันไว้นะไอ้พวกเลว คนแบบเนี้ยความซื่อสัตย์ในการทำอะไรไม่มีแอร์มันก็เย็นอยู่เนาะลำโพงมันก็ดังอยู่เนาะ
เย็นเอง หลับสบายปะ
ก็โอเคนี่แวะมาร้านนี้ค่ะป้าตุนตุนตุน
ตุนตุนตุน
ป้าตุน
ตุน
ร้านนี้เด็ดมากเว้ยมินเคยแบบไปต่างจังหวัดแล้วก็แวะมากับฟิล์มอยู่ตรงท่ามะกา
ใช่ครับ
ระหว่างแบบทางนครปฐมกำลังจะเข้าการเขาปิดประมาณบ่าย 2ใช่ปะ
ใช่
แล้วคือไก่ย่างจะต้องแบบสั่งไว้ก่อนล่วงหน้านี่พี่ฟิล์มมาสั่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเว้ย
จะตุนตุน
เมนูเขาก็ basic แต่มิงจะบอกว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างมิง
ตุน ตุน ตุน
confirm ร้านเจ๊ตุ่นนะคะเจ๊ตุ่น
ตุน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 
ไหนดูสิ ว้าวเส้นลวก
ขาดอะไรอีกอะ ขาดปลากรีอบ
เอาดๆ 4 คนมาแบบสดๆร้อนๆเลยร้านเขาก็ อารมณ์นี้นะดูบรรยากาศ
อยากได้แบบกิน
คนเต็มตลอด
ตับปกติ
แล้วก็ไก่หมดตลอดใครจะมาโทรมาจองก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอ
ไปไหนกันเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ สุพรรณบุรีนี่คือปาต้องเอาพูดไม่ทันเดี๋ยวเขามาพูดใหม่ เขาอยากได้อันนี้
แซงมาแล้ว
อยากได้อันนี้กลับบ้าน แต่ไม่เอาข้างบนนะ
เอาใหม่ ถึงแล้วนะคะสุพรรณบุรีนะคะที่นี่คือปาท่องโก๋ค่ะเต็นน่ารักมาก
หมายถึงว่าปาท่องโก๋การบินไทยที่ทอด
ปาท่องโก๋ที่เอาไว้กินกันไอ้นมข้นเอ้ยอะไรเล่า ปาท่องโก๋เป็นเต็นท์ ฟิล์มครับเราไปพาทุกคนดูบรรยากาศกันดีกว่า
ไป
เดี๋ยวดูให้เขาดูข้างหลังก่อน
รถสวยเนาะ
นี่คือลูฟี่รถเต่าของเราแล้วก็เต็นท์2นะคะที่เราพักอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่เดี๋ยวพาไปดูรอบๆว่าจากตรงเต็นท์เราเนี่ยของเรามันติดแม่น้ำเลยใช่ไหมเป็นเต็นท์2 แล้วก็ตรงนั้นจะเป็น3ส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็น1แต่ฟิล์มอยากได้เต็นท์นี้มากตั้งแต่มา
ใช่ เพราะว่าวิวมันไม่โดนบล็อกเลยอ่ะ
มันเป็นแบบเหมือนห้องที่สวยที่สุดแล้วใช่ไหม่
ใช
อันอื่นมันจะแบบว่าเหมือนมันจะเข้ามุมนิดหนึ่งเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือสวยสุด แล้วก็มันจะมีโซนนี้ด้วยนะที่เป็นอารมณ์ตั้งแคมป์เองตอนแรกฟิล์มถามมิงแล้วว่า <laughs> มิงมาตั้งเต็นท์เองไหมแต่เราก็คิดว่าเราเป็นแบบว่าฝึกหัดอะ camper ฝึกหัดอะ
เด็กน้อยอะ
<laughs> แล้วก็ตรงที่พักเราเนี่ยก็เสียอย่างหนึ่งคือไม่มีห้องน้ำนะ
ใช่ต้องเดินไปนิดนึง
ต้องเดินแบบชมบรรยากาศไปคือข้างๆเขาอะก็จะมีพวกบ่อน้ำนะคะ
ก็สวยมากเลย
สีฟ้าๆดีเนาะแล้วก็ห้องน้ำมาอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น แต่ไม่ไกลมากแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าอย่างห้องพวกเนี้ยเขาจะมีห้องน้ำในตัว มันก็ต้องเลือกว่าถ้ามีห้องน้ำในตัวเนี่ยวิวอาจจะไม่ได้สวยขนาดแบบตรงนั้นเห็นปะมองไกลๆเนี่ยโดมเรา วิวแบบอลังเวอร์
รังจริง
เรามีว่าบรรยากาศโดยรวมอ่ะมันดีมากฟิล์ม คือเข้ามาแล้วพนักงานก็ดูแลดี
ดีดิ ใช่
คือความจริงเราไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นเนอะเพราะว่าเราแบบมาแคมปิ้งแต่ว่าเขาดูแลในส่วนที่เหมือนเขารู้ว่าต้องการอะไรอย่างเช่นแบบกระถางน้ำแข็ง มีกิจกรรมอะไรบ้างอย่างพายเรือคายัก ATV ออกไปล่องแพได้นะตอนเย็นแสงเย็นสวยอะไรเงี้ยเขาก็มาแนะนำแบบน่ารักทำอะไร
พยายามเป็น camper
<laughs> ทำยังไงอะ
คือกำลังหาวิธีอยู่
ว่า
ใส่แก๊ส
ไม่ใช่ คือ
<laughs>
กูว่า
อ๋อ
มัน
กูว่าคือกระป๋องมึงอะมันไม่สมส่วนกับเตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องอยู่อย่างนี้
เอ๊ะแปลว่าอะไรหรอ
นี่นี่
ไม่อันนี้มันออกได้
มันต้องเปิดมันไม่เอาฝาออกไม่เอาฝาออก
อ๋อ
กูว่านะมึง
กูว่าซื้อมากินอะ <laughs> ง่ายกว่า
อะไรที่มันเป็นแบบไฟฟ้าและทันสมัยมันเหมาะกับเราแล้วเว้ย
ดูทางนี้เตรียมอะไรอยู่
เตรียมนี่เนื้อหมักของเราเราเตรียมมาจากบ้านเตรียมปะไม่ได้เตรียม
นี่ ป้าเตรียมมา
ใช่ป้าเตรียมมาให้
<laughs> ป้าพี่ฟิล์มเตรียมมาอยากดูเตาอ่ะอันนี้คือเตาของที่นี่เนาะเขาให้มา
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปขอตะแกรงเขามาทำ
อ๋อ
ใช่
แล้วมันก็จะเป็น feel แบบบาร์บีคิวยามเย็นแก วิวเขาอะไรงี้
รอยเว้าหันเข้ากับพอดี
อ่ะอันนี้ก็ยังไม่จบ
อันนี้คือเวา
เออใช่แล้ว
ให้เขาเถียงกันไปก่อน
พี่ฟิล์มก็
New Design นะเว้ย
ใดๆก็ผ่านไปแล้ว3 ชั่วโมงนะคะอยากเป็นแคมปิ้งมืออาชีพแต่ไม่มีใครทำเป็นเลยสักคน ใครมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะว่ามาแคมป์เนี่ยคือเขาควรจะพกอะไรที่มันแบบมันดูง่ายๆเขากำลังหาว่าแบบอะไรเหมาะกับการมาแคมป์บ้างอะไรสำคัญที่สุดหรือควรจะซื้ออะไรก่อนอย่างเช่นแบบเก้าอี้ก่อนหรือว่าที่ลากก่อนกล่องกระติกก่อนคือเลือกไม่ถูกว่าอะไรก่อนสุดท้ายเลยไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่าง
อ๋อเขาล็อก สีดำล็อก ใส่เข้าไปแล้วก็สีดำบิด
เพราะว่าแต่ละอย่างเอาจริงๆถ้าจะเอาแบรนด์มันก็นิดนึงอะ
สุดแรง
<laughs> ราคามันก็นิดนึงมันก็นิดนึงเห็นก็ตกใจนิดนึง แต่ก็ยังดีนะคะที่เรามีอันเนี้ย เสียงดีมากลำโพงเนี้ย
เนี่ยเหมือนมันไออันเนี้ย
นั่งฟังแล้วแบบเพลินๆหนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งนะ
มันเสียบเข้าไปแต่มันไม่แบบ โอ้โหแป๊บนึงรักกูมากรักกูมากโอ้โห
หนึ่งไงหนึ่ง
หนึ่งแล้วหนึ่งนี่หนึ่ง
รักกูมาก
หนึ่ง
เอ๊ะคือประเด็นไม่ใช่อะไรไม่อ่านข้างๆข้างๆเขามีวิธีทำ
กูเห็นอนาคตแล้วอะนี่มึงแค่ทำเตาอย่างเดียวอะมึงล่อไปเกือบชั่วโมงแล้ว
คุณมิงคุณมิง
ทำไมคุณมิ้งถือกล้อง
ไฟแรงอยู่
บรรยากาศตอน5 โมงเย็นนะคะ มีคนพายเรือมารับมาดู sunset
เดี๋ยวให้ดู sunset ครับ
สวยเนอะ
โอ้ยอย่างดี
แล้วนี่คืออะไร คือพก prop มา
ใช่ฟังเพลงไง ถ่ายไปฟังเพลงไป
ไม่กลัวมันคว่ำหมอตกน้ำทำไงที่รักเพิ่งซื้อมานะ
เฮ้ยลำโพงเขาโดนน้ำนิดนึงได้ไม่เป็นไร
เออใช่ มิงจะบอกว่า คืออันเนี้ยเพิ่งค้นพบว่า เราซื้อมาไว้เพื่อที่จะไปแคมปิ้งไปที่ต่างๆ ที่มันแบบพกพาได้เพราะว่ามันไม่หนัก แล้วก็แบบเอาไปไหนสะดวกเนาะ
ใช่
แล้วก็มิงเห็นว่าอันเนี้ยคือเสียงดีมากกับที่มิงเคยใช้หลาย ๆ รุ่นมา เสียงเบสมันจะดัง แต่ว่ามันจะแบบตุ๊บๆเบาๆเออนุ่มๆชิลๆเหมาะกับที่แบบนี้มากทุกคน
นุ่มๆฟังสบาย
แล้วก็การ connect ของเขานะคะ คือแค่มีแอปพลิเคชันเชื่อม
ๆบลูทูธ
เออง่าย ๆเลย แล้วก็เชื่อม Wi-Fi ได้ด้วย เอาไปสตรีมมิ่งก็ได้ด้วย ทุกอย่างแบบครบ แค่เครื่องเดียวเล็กๆ
สะดวกสบาย เสียงดีครับ confirm
บรรยากาศก็ดีครับ confirm
sweet เวอร์
สวีทเวอร์คือมา4 คนนะ เน่เล่นเสร็จแล้วก็ต้องผูกให้เขา เรือมันจะได้ไม่หายไปไหน
ร้อนปะ
ร้อนอยู่เที่ยงนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้เป็นเต็นท์ที่แบบคนเขาเอามากางเองนะคะ ดูดีน่ารักมากเลยอะ นี่เมื่อวานเรายังไม่ได้พามาดูบ่อน้ำเขียวๆ เขียวมากเลย มันทำให้ดูแบบว่ามันสะอาดอะ มีปลาอยู่ในนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้คือโซนที่แบบกางเต็นท์เองก็จะประมาณนี้ ไปห้องน้ำกัน ก็เวลาเราไปห้องน้ำตอนกลางคืนแล้วก็ปั่นจักรยานแบบนี้ไปได้จะได้ไม่ต้องเดินเอง แต่จริงๆระยะทางมันก็ไม่ไกลหรอกเนาะฟิล์มเนาะ
ได้
ก็ห้องน้ำเมื่อวานมิงลองเข้าแล้ว ลองแบบอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็คือโอเคนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ แยกตรงกลางเขาก็จะปล่อยโล่งๆไว้เป็นที่ล้างมือ แล้วก็เป็นห้องน้ำผู้หญิงตรงนี้ นี่ห้องน้ำ ตรงนี้ก็ง่ายๆเลย เป็นห้องอาบน้ำเป็นฝักบัว นี่คือห้องน้ำทั้งหมด ก็จะมีทั้งห้องชิงช่อง แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ 3-4 ห้อง อย่างละ 3-4 ห้อง มาแคมปิ้งครั้งแรกเป็นยังไง เล่าสิ
สุดดี ธรรมชาติดีมึง
แล้วพี่ฟิล์มเป็นยังไงบ้าง
ชอบมากเลยครับ เดี๋ยวต้องกลับมาย้ำอีก
พี่ฟิล์มต้องการ prop เพิ่ม
เดี๋ยวต้องกลับมาย้ำอีกครับ
พี่ฟิล์มบอกว่าอยากได้ prop ในการถ่ายรูปมากกว่านี้
ใช่ครับ
ก็มิงว่าอันเนี้ยมันเป็น feel ที่แบบว่ามาแคมปิ้งที่แบบดูจะแบบจริง ๆ ที่สุดแล้วว่าตั้งแต่เราเคยไปมาเหมือนกับว่ามัน real ในเรื่องของการที่เราต้องทำอาหารเอง เราเตรียมของมาเอง มันอาจจะทุลักทุเลบ้างนะคะมิงอาจจะเป็นเชฟที่กากมากคนนึงเลย <laughs> เราก็เพิ่งได้รู้ตัวว่าไอทางอาหารอะไรแบบเนี้ยคือเราก็คงไม่ถนัดจริงๆอะแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบเราได้ใช้เวลาอยู่นิ่งๆ แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนฟังเพลง เปิดลำโพงอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ก็ถือว่า happy ดีแล้วเดี๋ยวมันก็จะพาเพื่อนมาลำบากแบบนี้ใหม่ ถ้าใครมีที่ไหนแนะนำหรือว่ามีอะไรที่แบบควรจะซื้ออะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะถามมิงอ่ะการเคยไปแคมป์มาทั้งหมดมิงว่าที่เนี่ยคือธรรมชาติแล้วก็ทุกคนพี่พนักงานคือเขาดูแลดี คือเป็นที่ที่โอเคที่หนึ่งไว้ถ้าใครจะลองมา feel ที่มิงมาแบบนี้กันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอพ็อปใหม่